สวัสดีครับทุกท่านที่อยู่ที่ห้องประชุมแห่งนี้นะครับของการประปานครหลวงนะครับและสวัสดี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของรายการคิดเพื่อชาตินะครับโดยกับผมรองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรวานิชพงษ์พันธ์นะครับ รายการนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 โดยนำแนวคิดและสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับกับบ้านเมืองของเรามานำเสนอนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของ Smart City and Smart Engineering นะครับวันนี้ผมมีผู้ร่วมรายการนะครับ สองท่านนะครับท่านแรกนะครับดรเตชทัศน์นะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เบิร์ตนะครับและก็ทางดรวิวัฒน์นะครับ สวัสดีครับวิวัฒน์ครับ ครับ ในประเด็นในวันนี้นะครับเราคงคุยในกรอบใหญ่ของงานนะครับงานในวันนี้ก็คือ Aquanet นะครับ เอ็ม ดับเบิลยู เอ สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นงานที่มีความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ บอกถึงนะครับ การรวบรวมเนื้อหาความรู้ต่างๆที่เป็น knowledge management ของทางการประปานครหลวงนะครับแล้วก็ถ่ายทอดออกไปสู่ภาคประชาสังคมนะครับ ที่สำคัญครับน้ำประปาที่นี่ดื่มได้นะครับและก็ สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ข้างขวดน้ำประปาที่ดื่มได้เนี่ยบอกเราอย่างชัดเจนนะครับว่าประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดีครับ ในเรื่องของ Smart City เนี่ยนะครับฉากหลังนะครับเราอาจจะเห็นว่า บ้านเมืองของเราไม่รู้ว่าฉากมันเป็นฉากขาวหรือฉากดำ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในเส้นทางของทีมวิชาการนะครับในเส้นทางของผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเรามองถึงอนาคตข้างหน้าว่า โลกที่ต้องหมุนไป เราเองยังต้องขับเคลื่อนด้วยวิถีทางต่างๆนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่จะขับเคลื่อนให้ อยู่ดีมีสุขนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ย สามารถนะครับที่จะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับประชาชนอยู่ดีมีสุขนะครับมีรายได้มีงานทำ มีเศรษฐกิจที่ดี เพราะฉะนั้นในโลกยุคใหม่นะครับท่าน ดรเตชทัตเองเนี่ยนะครับก็อยู่ในแวดวงวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยแล้วก็ยังเป็นกรรมการของสภาวิศวกรนะครับเป็นผู้นำในสาขาไฟฟ้าเลยนะครับซึ่งก็จะมองภาพใหญ่ๆในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะ twenty-first century เทคโนโลยีต่างๆ และ ที่วัดเองนะครับซึ่งก็อยู่ในส่วนของ ผู้บริหารระดับสูงของนิคมอุตสาหกรรมอมตะนะครับซึ่งก็ ไม่ธรรมดานะครับมีความเป็นอมตะอยู่ในตัวเองแล้วก็ เน้นในเรื่องของความยั่งยืนนะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะมีอะไรที่เป็นแนวคิดที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชนคนไทย ในซีกของเมืองอัจฉริยะเนี่ยนะครับผมได้เจาะข้อมูลหลายๆส่วนโดยเฉพาะรากเหง้าที่มาเลยเนี่ยมันมาจากยูเนสโก ยูเนสโกเองเนี่ยนะครับได้มองเห็นว่าชาติประเทศจะต้องมีการพัฒนา แล้วก็ภายใต้กรอบของสหประชาชาติประชาชาติเองเนี่ยนะครับก็เน้นว่า Smart City เนี่ยเป็นแนวคิดนะฮะเพื่อที่จะพัฒนาเมืองใช้เทคโนโลยีต่างๆใช้ข้อมูลต่างๆเข้ามาช่วยบนฐานของแพลตฟอร์ม ถ้ามันทำทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ เรามองเห็นมีความสะดวกสบาย ใน Smart City เนี่ยมันมีอีกหลายเรื่องที่ตามมา ประมาณสักเจ็ดเรื่องใหญ่ๆ แต่อย่างไรก็ตามครับ มันจะมีตัวเชื่อมที่สำคัญ นั่นก็คือ Engineering และใน Smart Engineering นั้นน่ะ มันมีความ Smart ของ Engineer อยู่นะครับเดี๋ยวพวกเราก็คงจะค่อยๆนะครับ เจาะประเด็นคำถามต่างๆที่จะเป็นประโยชน์และการนำไปใช้ ทั้งหลายทั้งปวงในเรื่องของเมืองอัจฉริยะเนี่ยนะครับ ทำเพื่อประชาชนเพื่อที่จะให้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นคือ Smart People Smart Engineering Smart Engineer ต้อง Smart People ด้วยและในหัวใจของ Smart People เนี่ย มันมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในนั้นนั่นก็คือจริยธรรมครับ คุณธรรมความดีงามต่างๆถ้ามันขาดหายไปเนี่ย ชาติและประเทศวัฒนธรรมมันจะขาดหายไปด้วยนั่นคือเส้นทางของการเสื่อมสลายของชาติของประเทศนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับ ก็ในเรื่องของตัว Smart City เนี่ยนะครับ ผมเริ่มที่พี่เบิร์ตก่อนนะครับพี่เบิร์ต มองภาพของ Smart City อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่วัดนะครับที่ให้ตรงนี้จริงๆนั่งตรงนี้เนี่ยจะได้มองเอกสารได้นะครับขอบคุณพี่วัดจริงๆโดย seniority ที่ต้องนั่งตรงนี้นะครับพี่ ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางการประปานครหลวงนะครับในคำว่า Smart City ปัจจุบันทางสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยได้จัดทำมาตรฐานเมืองอัจฉริยะ สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจตั้งแต่ครั้งแรกก็คือเราเป็น engineer อย่างเดียว เรารวบรวม engineer เยอะแยะมากมาย แต่เราลืมคำว่า people นะครับผมไม่เคยลืม ผมเชิญอาจารย์ที่เป็นฝ่ายสังคมศาสตร์มาร่วมด้วยเพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยเราเก่ง engineer อย่างไรก็แล้วแต่มันเกิด generation gap เกิดเทคโนโลยี gap ผมขอให้ทางอาจารย์ที่สังคมศาสตร์มาช่วย นำ engineering นำเทคโนโลยีสู่ ประชาชนอย่างแท้จริง ก็จริงๆ Smart City คือเป็นหน้าที่พวกเราที่เราทำแล้วก็ดึงทุกคนที่มีส่วนร่วมมาร่วมกันทำแต่อยากให้พวกเรารู้ว่า มันมีประโยชน์อย่างไร สิ่งสำคัญคือเราไม่เข้าใจอย่างแท้จริงอย่างเมื่อเช้านี้อย่างคนทั้งประเทศไทยรู้จัก เอ ไอ ใช้ สมมุติค่ายค่ายหนึ่งค่ายตัว C นะครับเราใช้มันอย่างแพร่หลายคำถามคือสมมุติในองค์กรแห่งหนึ่งเป็นองค์กรของผมมีคน ห้าพัน คน เราใช้ เอ ไอ ถามใน ห้าพัน คนเนี่ยถามในที่เนี่ยใครใช้ เอ ไอ บ้างครับยกมือใครใช้ เอ ไอ ของ ซื้อเองบ้างมีไหม มีไหมครับ ซื้อเองหรือใช้ฟรีเอาใช้ฟรีมีไหมครับ
ใช้ฟรีนี่ครับ
อ่าใช้ฟรีกันทั้งนั้นเลย คำถามท่านอยู่ในองค์กร ท่านรู้ไหมครับในองค์กรมี เอ ไอ ขององค์กร ถ้าท่านไม่รู้หรือท่านไม่ได้ใช้ เอ ไอ ขององค์กรปัญหาคือท่านใช้ในงานของท่าน ท่านเอา Data ตัวเอง Data ขององค์กร ใส่ไปให้ เอ ไอ โดยปริยายคือฟรีไม่มีหนังสือขอบคุณให้ท่านนะครับ ตราบใดถ้าท่านไม่สร้าง เอ ไอ ขององค์กร knowledge ต่างๆ experience ต่างๆ free for world เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยฉะนั้นผมเลยอยากจะให้พวกเรา สร้าง เอ ไอ เฉพาะองค์กรของเราเรียนรู้องค์กรของเรา รู้จนกระทั่งสามารถทำงานได้รู้จนกระทั่ง นะครับจัดกระบวนการว่าเด็กคนหนึ่งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสายวิศวะสายบัญชีสายบริหารสายใดๆก็แล้วแต่ มี career path มีการอบรมมีการพัฒนาตัวเองอย่างไร อันดับแรก Smart City ก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนแต่ละสังคม แต่ละครอบครัวแต่ละองค์กรต้องเกิดสิ่งเหล่านี้ก่อนคือคำว่า Smart ต้องรู้ก่อนว่า Smart อย่างไร กรณีใช้ เอ ไอ กรณีใช้ ไอ โอ ที ไอ โอ ที ถ้าท่านใช้แล้วไปเข้า cloud cloud ของใครครับ cloud ของตัวเองไม่มีหรอกครับ อยู่ใน Data Center เขา เขาสามารถดึงไปเมื่อไหร่คุณก็ไม่รู้ ต่อให้เซ็น เอ็น ดี เอ เอ็น ดี เอ ของใคร เขาไม่เคยมารีวิวของเรา ก็ไม่มีความหมายครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้พวกเราเข้าใจคำว่ากฎหมายด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจกฎหมายเองเราจะพลาด ฉะนั้น Smart City นะครับ สิ่งที่ผมทำอย่างที่อาจารย์หลุยได้บอกนะครับ มันมีหลากหลายภาคส่วนนะครับ เราจะต้องมองวางผังของเรานะครับ เราทำตัว Smart City Standard ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมยังวางว่าผังของเราทำอะไรแล้วแต่ละส่วน ซึ่งทางกปนก็ไปร่วมทำขับเคลื่อนตัว Smart City Standard ด้วยเหมือนกันนะครับ การไฟฟ้าทั้งสามการ กทม องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารกรมทางหลวงทุกหน่วยงานมาร่วมกันทำนั้นสิ่งเหล่านี้ผมมองว่าองค์ประกอบต่างๆ ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นละนะครับ เดี๋ยวผมขอเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ
ครับ ขอบคุณครับในส่วนของการพัฒนาอุตสาหกรรมครับ พี่วิวัฒน์มองยังไงว่าเราเองเนี่ยจะใช้เครื่องมือ Smart Engineering หรือในส่วนของ Smart City เมืองอมตะ City ที่กำลัง เป็นที่จับตามองของทั่วโลกโดยเฉพาะในเรื่องของ Carbon Neutrality ที่พี่เป็นแบบอย่างที่สำคัญของโลก เชิญครับพี่ครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ลุย เดี๋ยวขอพูดในแง่ของที่เป็นอมตะหน่อย ตั้งแต่แรกเลยอมตะ เราทำนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย เราตั้งคำว่า Science City Perfect City Science City นะฮะ แล้วกลับมาเป็น Smart City ปัจจุบันเนี่ยเราทำ Smart City แล้ว ในแต่ละประเทศที่อยู่ในนิคมอมตะ เป็นนิคมย่อยในนิคมอมตะอีกทีหนึ่ง สิ่งที่เราทำก็คือหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบสองหัวข้อที่เราคุยกันเนี่ยหนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราคิดเรื่องสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่วันแรก อมตะตั้งกลยุทธ์มาเลยว่า Zero Waste Discharge เราจะไม่ปล่อยน้ำเสียออกจากนิคมแม้แต่หยดเดียว เราทำยังไง นั่นหมายความว่าเราใช้ สาม อาร์ เข้ามาช่วยนะฮะก็คือเรา reuse recycle นะฮะแล้วก็เอาส่วนที่เหลือจริงๆเนี่ยรดต้นไม้ เราจะไม่ปล่อยน้ำเสียออกจากนิคมเลย อันนี้คือสิ่งที่เราทำวันแรก เพราะน้ำมันหายาก ไฟฟ้าง่ายกว่าน้ำเยอะ ไฟฟ้าเรามีแก๊สเราก็ผลิตไฟฟ้าได้ แต่น้ำเนี่ยต้องรอฝนอย่างเดียว แล้วก็น้ำใต้ดินนะฮะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าน้ำเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นวันแรกที่เราทำนิคมอุตสาหกรรม เรารีไซเคิลน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนแพงหน่อย เราอาจจะคิดว่าวันนี้เราลงทุน นะฮะแต่เราสามารถจะเอาคืนได้เมื่อไหร่ห้าปีเจ็ดปี นะครับ วันนี้ตัวอมตะเองเนี่ย เราคิดเลยว่าเราจะต้องมีน้ำอยู่ในนิคมเราเนี่ยปีครึ่ง โดยที่ไม่มีน้ำตกแม้แต่หยดเดียวในนิคมเราเนี่ยเราจะต้องมีน้ำให้กับลูกค้าเราเนี่ยปีครึ่ง เราจะทำยังไง อันนั้นเราคือเราคิดเป็นกลยุทธ์ของเรา นะฮะเพราะนั้นไอ้คำว่า Smart City ตอนนี้ที่ผมทำกันเลยเนี่ยหนึ่ง อี วี นะฮะเราเริ่มลดเราเริ่มลดการใช้รถบัส ที่รับพนักงานเนี่ยให้มาใช้ อี วี มากขึ้น นะฮะเราใช้พลังงานไม่ใช่มาจากตัวของไฟฟ้าจาก เอ็ม อี เอ เยอะหรือ อี แก เยอะ แต่เราใช้ Solar Floating เยอะ เราเริ่มมีขุดบ่อเราเริ่มใช้น้ำเราเริ่มเราเริ่มเอาน้ำ นะฮะ ส่งให้ลูกค้า เราเริ่มใช้ Solar Floating ในการที่จะ protect น้ำให้ระเหย นะฮะเราจะไม่ทำเราต้องคิดทุกหยด ลงทุนสูง แต่อนาคตดี เราจะเป็นอมตะได้ยังไงถ้าเรายังคิดว่าเราไม่ทำให้เพื่อสิ่งแวดล้อม นะฮะเราใช้ เอ ไอ ไหมตอนนี้อมตะเองเลยเนี่ย Data Center เข้าเมืองไทยเยอะ ช่วงสองปีที่ผ่านมานะฮะ Cloud ใช่ พี ดี พี เอ เราต้อง protect ตัวเราเอง เราจะเอาเอาข่าวข้อมูลเราลงไปในโซเชียลไหม ถ้าเราไม่ลงมันก็เป็น พี ดี พี เอ ของเรา นะฮะข้อมูลที่เราจะเก็บเราจะเอาขึ้นข่าว หรือเราจะขึ้น ไดของเราส่วนตัว ไหมฮะเพราะในนั้นก็มี พี ดี พี เอ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่อมตะทำก็คือหนึ่งเลยอันดับแรกเลยเรื่องน้ำโชคดีวันนี้มากปน ใช่ไหมฮะการประปานครหลวง นะฮะ น้ำนี่สำคัญที่สุดในการทำนิคมอุตสาหกรรม ไฟฟ้าก็สำคัญ นะฮะ เจ็ดทั้งหมดเนี่ยในในการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกำหนดไว้ว่าคุณจะต้องมี เจ็ด smart คุณถึงจะเรียก smart city นะฮะเจ็ด smart ก็มีหนึ่ง smart mobility smart manufacturing นะฮะ คนก็มาถามผมว่าเอ๊ะ smart manufacturing คุณกำลังลดคนใช่ไหม ผมบอกว่า วันนี้คนเรานะต้องขายหัวไม่ได้ขายแรง ถ้าเราสามารถจบ engineer เราสามารถจบอะไรก็ได้เนี่ยเราสามารถทำงานได้มากกว่าที่เราจะใช้แรงเพราะเรามีเครื่องมือช่วย Smart Manufacturing ก็คือใช้ robot เราควบคุม robot ด้วยมือของเราหนึ่งมือเราคุม robot ได้สิบตัว นั่นแสดงว่าเราเป็น Smart Manufacturing Smart Mobility ก็คือวันนี้ผมใช้ก็คือเรื่องของ อี วี Smart Energy ผมก็ใช้เพราะผมใช้ Solar Floating มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะฮะ มีอีกตัวหนึ่งคือที่ที่ในในซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับตรงนี้นะฮะเพราะว่าในแง่ของนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะควบคุมอยู่เจ็ด เจ็ดตัว นะฮะที่เราต้องทำให้ได้แต่เป็นคำว่า Smart Industrial Estate นะฮะแต่ว่าอมตะเองเนี่ย เราไม่ต้องการ Industrial Estate เราต้องการ City เราต้องการสร้าง เมือง นะฮะอุตสาหกรรมที่สมบูรณ์แบบเหมือนกับโยโกฮาม่าในญี่ปุ่น นะฮะเหมือนกับในอเมริกาที่เรามีอะไรนะ เมืองที่เป็น เเหมือนกับ ซิลิคอนวัลเลย์ ผมถามพวกนี้เขาใช้คนไหมไม่ได้ใช้ แต่คนเนี่ยอยู่ข้างบน ก็ขายหัวขายความความสามารถของตัวเองมากกว่าที่จะขายแรง นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองในอมตะก็คือตอนนี้ผมทำไปแล้ว นะฮะก็คือ เราใช้ เอ ไอ ที่พี่เบิร์ตว่าอย่างกับพี่พี่หลุยว่าเราใช้ เอ ไอ ในการควบคุมจราจร เล็กๆของเรา ก็คือใช้อะไรก็คือใช้ไลน์ ทุกคนเข้าไลน์ได้หมด ทุกคนจะกลับบ้าน ต้องเช็คทางเส้นทางตัวเองใช่ไหมฮะเหมือน Google ใช่ไหมเอ้ยแดงไม่แดงแดงไม่แดง แต่ผมใช้ไลน์ของผมว่า ตอนนี้คุณออกประตูที่สี่นะรถไม่ติด แต่ถ้าคุณออกประตูที่หนึ่งรถติด สิบนาที คุณอ้อมไปอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยคุณประหยัดเวลาไปได้สิบนาทีนะคุณไปประตูที่สี่ไหม แต่อีกพักเดียวฮะประตูที่สี่เต็มไหม เต็ม ประตูที่หกดีกว่า อันนี้คือการใช้ real time จริงๆ โดยใช้ตัวของเราเองเนี่ยเล็กๆในแง่ของไลน์ทุกคนจะออกจากออฟฟิศจะทำยังไง ถูกไหมฮะอันที่สองเนี่ยเราพยายามใช้รถบัสมากกว่าใช้รถคือรถอะไรนะ public สาธารณะมากกว่าที่จะใช้เป็นรถส่วนตัว นะฮะ อันเนี้ยเราก็ช่วยได้เพราะว่าสี่สิบคนต่อรถคันเดียว กับไอ้นั่น คนต่อคนคันต่อคัน ใช่ไหมฮะอันนี้เราก็พยายาม ทำให้มันเป็น smart mobility กัน นะฮะ smart grid ผมก็ทำ และสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ ยังไม่ค่อยชอบนะเอากันแบบตรงๆนะฮะยังไม่ค่อยชอบก็คือ ไฟฟ้าที่เขาบอกว่าให้มันเป็น smart energy ทุกคนมีหลังคาบ้าน ถูกไหมฮะทุกคนติดโซลาร์เซลล์ได้ solar panel ได้แล้วเดี๋ยวนี้ solar panel เหลือหน่วยละสองบาทเอง ใช่ไหมฮะเราผลิตออกมา แต่ผมปรากฏว่าผมผลิตออกมาแล้วเหลือ เพราะว่ากลางวันผมไม่ได้อยู่บ้าน ไฟไปไหนอะ ใช่ไหมฮะมันก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ใน grid พอกลับเข้าไปอยู่ใน grid ปุ๊บ grid เอาไปใช้ทำอะไรอันนี้คือ smart grid ถูกไหม เราจะใช้กันยังไง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่เบิร์ดเรื่องแบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่มันต้นทุนสูง ถ้าผมเอาเอา solar panel ส่งเข้าในแบตเตอรี่ ต้นทุนผมขึ้นไปตั้งสี่บาทกว่าเกือบห้าบาทเนี่ย ต่อหน่วยนะถ้าผมไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้วต้นทุนผมแพงขึ้น แล้วใช้แบตเตอรี่ได้ไม่เกิน สามสี่ ปีผมก็พังแล้ว ใช่ไหมเบิดระเบิดอีกอะไรอีกทุกอย่างมันอันตรายหมดแล้วอันที่สำคัญที่สุดคือ พี่จะไป reuse ยังไง ไปรีไซเคิลยังไงกับแบตเตอรี่ เพราะนี่มันอันตรายที่สุดใช่ไหม แล้วเราจะบอกเราจะได้ เอส ดี Sustainable ได้ยังไงในเมื่อเรายังทิ้งขยะที่ยังเป็นอันตรายอยู่ ถูกไหมฮะ ในนิคมผมผมเองเนี่ย ผมแยกขยะ ผมแยกน้ำทุกอย่างออกจากกันหมด น้ำดีน้ำเสียน้ำฝน ใช่ไหมฮะ น้ำฝนไม่ใช่น้ำน้ำประปา น้ำเสีย ใช่ไหมทำยังไงให้มันเป็นน้ำดีบวกกับน้ำฝน รดน้ำต้นไม้ เหมือนกันไฟฟ้า ใช่ไหมฮะ เราทำมาจนถึงสุดแล้วเนี่ย ผมปรากฏว่าแบตเตอรี่เราไปทิ้งที่ไหน วันนี้แบตเตอรี่ทุกคนก็โยนทิ้งถังขยะ อนาคตเนี่ย ถ้าเรามีรถ อี วี เยอะๆ หรือเรามีแบตเตอรี่เยอะๆ ถามว่าไอ้พวกนี้เราจะรีไซเคิลยังไง ผมบอกรีไซเคิลได้ แต่ต้นทุนน่ะมันแพงกว่าคุณจะซื้อแบตเตอรี่ใหม่เนี่ย สิบเท่า เชื่อผมไหมฮะว่า ผมเคยคิดว่าผมจะเอาน้ำ ทุกหยดเนี่ยทำให้เป็นศูนย์ ผมใช้เงินเท่าไหร่ จากน้ำหนึ่งคิว ที่เป็นน้ำเสีย รีไซเคิลกลับมาน้ำใช้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รีไซเคิลครั้งที่สอง ลดลงไปใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รีไซเคิลครั้งที่สาม ใช้พลังงานขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ไอสารที่อยู่ในน้ำเสียเนี่ยออกมาเป็น โซเป็นเป็นของแข็งเลย ใช่ไหมเริ่มเป็นแฉะ เอาน้ำอย่างเงี้ยไปเผา ออกมาให้เป็นเถ้าเลยขี้เถ้าเลย โดยใช้โรงไฟฟ้าเอ้ยโดยใช้เอ่อ ปิดอะไรเขาเรียกว่าปูนซีเมนต์เป็นคนเผา ต้นทุนน้ำผมขึ้นไปเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อคิว ถามว่า ขายอยู่แค่ สิบสองบาท แต่ต้นทุนเราไปหนึ่งร้อยสี่สิบ สิบเท่า ทำได้ไหมฮะ ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าเราตัดขั้นตอนทิ้ง เพื่อให้ต้นทุนเราคุมได้ แล้วเรารีไซเคิลน้ำกลับมาได้ใช้ได้หมดเลยเนี่ย ตอนนี้ผมรีไซเคิลน้ำมา step แรกเนี่ย สิบสี่บาท แต่ขณะที่ต้นน้ำต้นทุนดิบผมผมเนี่ยอยู่แค่สี่บาท พี่เข้าใจไหมน้ำไหลมาตามคลองใช่ไหมเราเก็บ แค่สี่บาท แต่ผมรีไซเคิลน้ำสิบสี่บาทแพงมาสามเท่า คำถามคือ เราจะอยู่ทางด้านเศรษฐกิจยังไงเพราะความมั่นคงใช่ไหมฮะมันไม่ใช่ทหารอย่างเดียวเศรษฐกิจเราก็ต้องได้ แล้วสิ่งหนึ่งที่ที่เราทำเนี่ยเราต้องคิดถึงเศรษฐกิจคือผมเป็นนักธุรกิจนะ ผมอาจจะต้องคิดเศรษฐกิจนิดหนึ่งว่าทำยังไงให้อยู่ให้ได้กันก่อน นะครับอันที่สองเนี่ยเมื่อเราได้เศรษฐกิจเข้ามาปุ๊บ people อย่างที่พี่หลุยว่า ในนิคมผมเนี่ยมีคนที่ชลบุรีเนี่ยมีคนที่ทำงานในนิคมเราจริงๆเนี่ยเป็นคนงานจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณเกือบสองแสนคน แต่มีคนเข้ามายุ่งกับผมเนี่ย เกือบล้าน ตั้งแต่คนซัพพลายเออร์ส่งให้ผมก็ต้องเข้ามายุ่งกับผม ภรรยาทำงาน สามีไม่ได้ทำงานมาแล้วสอง ใช่ไหมฮะมีลูกใหม่คนหนึ่งต้องมาเรียนหนังสืออีก ถูกไหมฮะ ถามว่าเกือบเกือบสามเท่า นั้นแสดงว่าคนที่อยู่รอบนิคมผมเนี่ยคิดง่ายๆก็สักล้านคน ที่วิ่งเข้ามายุ่งกับผม ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถามว่า people มันสำคัญไหมสำคัญ สำคัญมากๆอมตะเราตั้ง ที จี ไอ ไทยเยอรมัน Institute ตั้งแต่วันแรกเลย โดยบริจาคที่ให้กับ เยอรมัน ให้มาสร้าง ทั้งเทคนิค เพราะว่า right man to the right job จบมาไม่ตรงกับที่เราอยากได้ โรงงานอยากได้อะไรมาบอก ที จี ไอ ที จี ไอ ก็ไปรับคนมาฝึกคนให้มันเป็นตามที่โรงงานอยากได้ ถูกไหมฮะ นั้นอันนี้คือสำคัญ ผมผมไม่เคยคิดว่าพี่ประชาชนที่อยู่รอบข้างผม ไม่ สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น philosophy ของอมตะคือ all win ไม่ใช่ stakeholder แหละ ไม่ใช่ win win ใช่ไหมฮะ ผิด ต้อง all win คนที่มีผลกระทบจากการทำงานของเรา เราต้องดูแลเขา อมตะน้ำไม่เคยท่วม แต่นอกนิคมน้ำท่วม โดนด่าไหมโดนด่า นะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลคนรอบนิคมทั้งหมด ผมมีที่อยู่ที่ชลบุรีเนี่ย ผมต้องดูแลอบตกับเทศบาลทั้งหมดเนี่ย สิบแปดอบต ห้าเทศบาล ต้องมานั่งคุยกัน ถูกไหมฮะ เพื่อให้ประชาชนที่อยู่รอบข้างผมเนี่ย สามารถจะอยู่กันได้อย่างไร อันนี้เราจะต้องสร้าง smart city จริง ๆ ใช่ไหม นะฮะ สำคัญนะครับ people ที่จะเข้ามาอยู่ข้างๆผม นิคมอุตสาหกรรมที่เราจะ support คนทั้งหมดที่อยู่ข้างนิคมเรา ใช่ ผมอาจจะผลิตน้ำขายเอง เพราะว่าผมมีบ่อของผม ผมอาจจะผลิตไฟ เพราะว่าผมสามารถจอยกับ พี อี เอ กับ อี แก ได้ เพื่อให้มันเกิด smart grid จริงๆ เพราะจริง ๆ ที่ใช้ไฟหนักๆก็คือในนิคมอุตสาหกรรม ถูกไหมฮะ คนที่ใช้น้ำหนักๆจริงๆก็คือนิคมอุตสาหกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นในนิคมอุตสาหกรรมที่ สองหมื่นกว่าไร่เนี่ย ผมใช้ไฟอยู่ประมาณสักไม่เยอะหรอกครับ ประมาณสักสามเกือบสี่พันเมกะวัตต์ ใช้น้ำเท่าไหร่ฮะ วันละ เจ็ดหมื่นคิว เจ็ดหมื่นคิวนี่หมายถึงผมรีไซเคิลน้ำมา ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ก็คือ เจ็ดหมื่นคิว นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอย่างเงี้ยให้เป็นครบบูรณาการให้จบเลยเนี่ย ผมคิดว่า เราทำ smart city ได้ นะฮะ ผมคิดว่าถ้าเราทำจากจุดเล็กๆ แล้วขยายให้เป็นจุดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย มันทำได้หมดนะครับ นี่ด้วยนี่นี่พูดจากประสบการณ์เพราะพอดีไม่มีสไลด์ แล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่อมตะทำงานมาแล้วเนี่ยในในนิคมเนี่ยเกือบห้าสิบปีแล้ว เราไปอยู่ที่เวียดนามมาสามสิบปี ตอนนี้กำลังไปอยู่ที่ลาว ลาวเราเริ่มสร้างแล้ว นะครับ ทำไมเราต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าอาเซียนประเทศไทยไม่อยู่คนเดียวแล้ว เราต้องแข่งกับอินโด เราต้องแข่งกับมาเล เราต้องแข่งกับเวียดนาม และเราต้องแข่งกับ ลาว นะ วันนี้ผมต้องเป็นสิงคโปร์ เพราะสิงคโปร์เนี่ยประเทศเขาเล็กนิดเดียวแต่ จี ดี พี เขาอันดับหนึ่งของอาเซียน จี ดี พี ต่อหัวเขามากที่สุดในอาเซียน ถูกไหมฮะ ถ้าเราจะศึกษาไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น ไอ โอ ที ไม่ว่าจะเป็น Cloud System เราศึกษาจากคนที่เขาเป็น แทนที่เราจะต้องมาคิดจากศูนย์ เราต่อยอดจากเขาดีกว่าไหม ผมไม่ชอบคำนี้เลยนะ เวลาผมไปเจอใครก็แล้วแต่ในต่างประเทศ เขาบอกประเทศไทยคิดอะไร ไม่ต้องไปคิด เราไม่ต้องคิดต่างชาตินะ เดี๋ยวเอาของประเทศไทยนั่นมาต่อยอดเลย เพราะประเทศไทยคิดเก่ง policy ดีมาก implement ไม่ได้เรื่อง คือลงมือทำไม่เป็น policy เขียนมาเนี่ยดีมาก ผมไปเจอเวียดนาม ผมไปเจอลาวบอกนิ่งๆ เดี๋ยวเราไปเอาของประเทศไทยที่คิด จำได้ไหมไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ หลังจากนั้นนี่หกเดือน เวียดนาม สี่จุดศูนย์ เกิดทันที แค่หกเดือนเอง ทำไมต้องมานั่งคิดทำไม ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ใช่ไหม เวียดนาม สี่จุดศูนย์ หกเดือน ไทยแลนด์มี อี วี ใช่ไหม เราผลิตเอง เวียดนามผลิต อี วี เอง แต่เมืองไทยผลิต อี วี ได้ไหม เพราะอะไร เพราะเรามี ไอ ซี อี เยอะ ถูกไหมฮะ ที่มันเครื่องยนต์เยอะ อันนี้คือปัญหา แต่ถ้าเราพับตัวให้ทัน กลับตัวให้ทัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะ ให้เราเนี่ยเป็นนักธุรกิจเราต้อง flexible หน่อยนะครับ ผมก็อยากจะฝากไว้ว่า ต่อยอดนะครับ แล้วก็คิด simple คิดง่ายๆ อย่าซับซ้อน อย่ามีกฎหมายเยอะ ทำยังไงให้กฎหมายมันน้อยๆ แล้วทำงานได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ย simple ไม่ต้องพูดเยอะ ใช่ไหมฮะ smart เมืองอัจฉริยะ ตรงไหนเรียกว่าอัจฉริยะ ผมเชื่อว่าอย่างเมื่อกี้ที่พี่เบิร์ดพูดนะ เรามีอัจฉริยะอยู่ในใจเรา ถูกไหมฮะ เราทำอัจฉริยะของเรา ผมคิดว่าไอ้นั่นก็คือสิ่งที่ simple ง่ายๆ แล้วเราจะโตไปได้แบบมั่นคงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับพี่วัดครับ